ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนทำการถอนนะเดี๋ยวคลิปนี้มาถอนลองดูแล้วกันสำหรับ Ocean Shooter ในปี 2023 นะว่ายังสามารถถอนได้อยู่ไหมนะหลังจากที่ผมทำคลิปนานแล้วนะทุกคนประมาณปีกว่าๆนะทุกคนแล้วก็ประมาณ 2-3 วันที่แล้วผมก็ได้ทำคลิปอัปเดตนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราทำการกดคลิกเข้าไปเล่นกันก่อนนะทุกคนก่อนที่เราจะทำการถอนนะตัวนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟประเทศไทยนะทุกคนเซิร์ฟประเทศไทยนะก็มีคนเม้นอยู่นะว่าทุกคนว่าสามารถทำการถอนได้ปกติแหละพี่นะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้มาลองดูว่าจะสามารถถอนได้ไหมก่อนอื่นเดี๋ยวผมทำการรับรางวัลกันก่อนนะมาดูนะ ทำการรับกันก่อนนะตัวนี้ก็จะเป็น300คะแนนนะคะแนนพวกนี้นะเราสามารถเอาไปยิงปลาแล้วก็รับเป็นคูปองคูปองตัวนี้สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้ไม่รู้ว่าจะได้จริงหรือเปล่าในปี 2023 นะเราก็จะรับเป็นแมวกวักนะ 9,000 คะแนนนะทุกคน 9,000 เหรียญนะ เดี๋ยวอย่าลืม ทำภารกิจทุกคนนี่ภารกิจรับเหรียญของเรานะ ทยอยรับเหรียญไปก่อนทุกคนคลิปนี้นะ เฮ้ยเดี๋ยวมีการหมุนด้วยเดี๋ยวคลิปหน้ามาหมุนให้เพื่อนดูแล้วกันว่าจะสามารถหมุนได้ไหมตัวนี้น่าจะเป็นสายเติมแหละทุกคนตัวนี้เขาเขียนบอกว่าเติมเงินส่งก้อนใหญ่ทุกคนตัวนี้สลับสายเติมแน่นอนแหละผมก็เป็นสายเติมนั่นแหละนะทุกคน เปิดได้ไหมทุกคนเปิดได้ไหมไม่ได้ว่ะ โอเคไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูการตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ VIP 4นะทุกคนตัวนี้นะครับเป็น VIP 4เดี๋ยวเรามากดที่แลกเปลี่ยนตัวนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับสายฟรีเกี่ยวกับสายเติมกันดีกว่านะทุกคนก่อนที่เราจะทำการถอนออกมาเผื่อเพื่อนๆเข้าใจผิดเฮ้ยพี่ทำไมถอนได้แบบนี้นะทุกคนเฮ้ยพี่ทำไมไม่ถอนแค่นี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะตัวนี้นะครับสำหรับสายฟรีนะตัวนี้เพื่อนๆสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่10 บาทนะครับจะใช้คูปองอยู่ที่ 1,000 คูปองนะครับ1อาทิตย์สามารถถอนได้1ครั้งเท่านั้นนะในการถอนเข้า True Money Wallet ตัวต่อมานะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมเงินสาย เติมอย่างเดียวนะทุกคนตัวนี้สำหรับ VP1 VP2 VP3 นะครับสังเกตตรงนี้นะตรงกลางนะก็จะเขียนบอกว่าลด 40% 60% 80% แบบนี้หมายความว่าให้เรานะทุกคนทำการเติมจูงใจให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนถึงจะสามารถทำการถอนออกมาได้นะตอนนี้ผมอยู่ที่ VP4 นะครับซึ่งการถอนสูงสุดตอนนี้ผมมีอยู่ที่435 คูปองนะในการถอนก็จะถอนได้อยู่ที่ 20 บาทเข้า True Money Wallet นะนี่แบบประมาณนี้นะสำหรับการถอนเข้า True Money Wallet การถอนล่าสุดของผมนะสำหรับการถอนนะตัวนี้ผมได้ทำการถอนไปล่าสุดทุกคนช่วงวันที่ 23 เดือน 7 2022 ซึ่งนานมากๆทุกคนน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ 6-7 เดือนนี่แหละในการถอนของผมนะทุกคนแต่เข้าอยู่ในระยะเวลานั้นนะทุกคนมาดูกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะไม่รู้ว่าจะสามารถถอนได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาลองดูกันนะครับตัวนี้ผมจะไม่ทำการถอนเข้าบัญชีธนาคารนะทุกคนเดี๋ยวจะทำการถอนเข้า True Money Wallet มันจะง่ายกว่านะทุกคนซึ่งตัวนี้นะครับผมเป็น VP4 นะทุกคนจะทำการถอนอยู่ที่เท่าไหร่ดีทุกคนเอาเป็นจำนวน 20 บาทและกันทุกคนเฮ้ยไม่ต่างกันว่ะทุกคนไม่ต่างกันนะเดี๋ยวเอา VP3 แล้วกันนะทุกคนจำนวน 10 บาทจะใช้คูปองอยู่ที่ 200 คูปองทุกคนก็ทำการกดคลิกนะทุกคนทำการกดคลิกถอนนะทุกคนหลังจากนั้นก็ทำการกดยืนยันนะครับมาดูกันว่าเราจะสามารถถอนได้หรือเปล่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับต้องทำการใส่ชื่อนามสกุลของเพื่อนๆนะครับแล้วก็เป็น wallet ID ตัวนี้นะครับเป็นเบอร์ wallet ของเพื่อนๆนะครับที่จะทำการถอนเข้า True Money Wallet หลังจากที่เพื่อนๆทำการใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนตรวจนามสกุลตรวจชื่อตรวจ Wallet ID Wallet ID ก็จะเป็นเบอร์ Wallet ของเพื่อนๆนะครับหลังจากนั้นนะทุกคนทำการกดคลิกถัดไปนะทุกคนตัวนี้นะครับก็จะเป็นการยืนยันนะทุกคนว่าเพื่อนๆต้องทำการถอนหรือเปล่านะก็ทำการกดคลิกยืนยันนะครับตอนนี้เราก็ทำการถอนเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่มาดูที่ประวัติการถอนนะเขาจะเขียนบอกว่ากำลังจัดส่งนะทุกคนน่าจะรอประมาณ 1-7 วันหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาเลื่อนลองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว เฮ้ยทำไมเข้าไวจังทุกคนสังเกตได้ทุกคนนี่เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูแล้วกันสำหรับใครนะที่ไม่เชื่อนะทุกคนว่าสามารถถอนได้จริงตัวนี้จะเป็นการถอนเข้าเกมนะทุกคนแล้วก็ผ่าน True Money Wallet นะทุกคนเข้ามาเป็นเบอร์ Wallet ของผมเองนะทุกคนจำนวน 10 บาทสังเกตนะทุกคนผ่าน DLOCAL นะทุกคนตัวนี้นะครับก็จะเป็นชื่อนะครับของบุคคลที่ทำการโอนให้เรานะทุกคนถ้า เป็นเบอร์ของบุคคลนะครับจะขึ้นรายชื่อนะทุกคนสังเกตง่ายๆเลยแหละนะทุกคนจะขึ้นรายชื่อนะครับของบุคคลที่ทำการโอนให้นะก็จะเป็นชื่อนามสกุลนั่นแหละปกติเลยแต่ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นชื่อของบริษัทหรือเปล่านะทุกคนแต่ทำการถอนได้แล้วจำนวน10 บาทนะทุกคนมาดูเดี๋ยวเราจะทำการกดคลิกออกแล้วก็จะมารีเซ็ตอีกครั้งนะทุกคนว่าจะมีการตรวจสอบสถานะสำเร็จหรือเปล่านะครับก็ทำการกดคลิก ออกนะทุกคนทำการกดคลิกออกแล้วก็เข้าใหม่นะ มาดู ก็อยู่ในสถานะจัดส่งนะ ก็รอ refresh ละกันนะทุกคนรอประมาณ 1-2 วันก็น่าจะเป็น refresh สำเร็จแล้วนะทุกคนรอวันถัดไปเพื่อนๆก็สามารถทำการถอนได้อีก เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะทุกคนเช็คที่จดหมายทุกคนจะมีคำว่าเช็คที่จดหมายอยู่นะนี่เขาจะเขียนบอกว่าคุณแลก10 บาทสำเร็จแล้วนะ เราจะดำเนินการให้เสร็จภายใน 24 ชั่วโมงนะครับตอนนี้เราก็ถอนเรียบร้อยแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะเล่นสักหน่อยละกันนะทุกคนในเกมอะไรดีทุกคนสนามคลาสสิกหรือเปล่า ไม่เอาดีกว่า เอาเป็นสนามโบนัสดีกว่าง่ายดีทุกคนเอาเป็นเกมอะไรนะทุกคน ผลไม้เฮฮาหรือเปล่าไม่เอาดีกว่า เอาเป็นผลไม้เฮฮาดีกว่านะทุกคนน่าจะเป็นการสุ่มหรือเปล่านะมาดู เดี๋ยวเราทำการสุ่มตัวนี้ ถ้าเราทำการสุ่มได้เราจะได้รับเป็นเหรียญนะทุกคนตัวนี้เราจะไม่ได้รับเป็นคูปองนะจะได้รับเป็นเหรียญแทน นี่ก็ทยอยสุ่มไปเรื่อยๆนะ เอาครั้ง ละ500ดีกว่าทุกคน มาดูว่าจะคุ้มหรือเปล่า คุ้มไหมเฮ้ยคุ้มอ่ะทุกคน หนึ่งครั้งน่าจะหมดไปประมาณสัก 4,500 ทุกคน 4,500 เดี๋ยวเราลดลงดีกว่าเอา ครั้งละ 2,500 นะ จะได้ไหมจะได้ไหมไม่ได้ว่ะ โอ้โหไม่คุ้มเลยทุกคนไม่คุ้มเลยก็ประมาณนี้ละกันลองไปเล่นลองดูนะทุกคนสำหรับใครที่ไม่เจอนะครับสำหรับการแลกนะทุกคนตัวนี้นะครับเพื่อนๆลบทิ้งได้เลยไม่จำเป็นต้องเล่นนะทุกคนตัวนี้นะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีก็ลองไปเล่นได้ถ้าไม่เจอสำหรับการถอนพวกนี้ลบทิ้งไปได้เลยเล่นเกมอื่นได้ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเจอหรือเปล่านะจะมีบาง ID ทุกคนหรือบางเครื่องที่ไม่สามารถทำการถอนออกมาได้เพื่อนๆก็ลบทิ้งได้เลยสำหรับใครที่อยากเล่นนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับสายฟรีแล้วก็สายเติมนะผมว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยน่าจะคุ้มกว่านะถ้าเป็นสายเติมตัวนี้นะครับเราต้องทำการเติมนะถึงจะสามารถถอนออกมาได้นะทุกคนเพื่อนๆต้องมีคูปองเยอะๆเท่านั้นถึงจะสามารถถอนออกมาได้นะแต่ถ้าเป็นสายฟรีก็ขั้นต่ำอยู่ที่จำนวน10 บาทถอนคูปองอยู่ที่ 1,000 คูปองนะก็จะลด ลงมาเรื่อยๆนะทุกคนสำหรับใครที่เป็นสายฟรีก็ลองไปเล่นดูได้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ